สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับมาพบกับทีมงานลุงพลคนเวียงจันทร์นะครับ พามาดูอนุสาวรีย์นะครับ หรือว่าประตูชัย ที่ใจกลางของ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ โอ้โห เหนื่อย นี่เป็นภาพ ประวัติศาสตร์นะครับ การสร้าง ในระยะปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครับ วันนี้มากับทีมงานนะครับ เราจะพาไปดู รอบๆ ความแตกต่างนะครับ อันนี้ เป็นคลองสันติภาพนะครับ อันนี้สมเทียบ ความแตกต่าง ประตูชัยของลาวแล้วก็ของฝรั่งเศสนะครับ คล้ายๆกัน นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ มากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีน แล้วเราจะพาขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปข้างบน ที่สุดนะครับ อันนี้เป็นการตกแต่งใหม่นะครับ ตกแต่งใหม่ที่สวยงาม แต่โบแมนเครื่องทั่วไป นี่ครับ ขึ้นมา
ของอันที่ระลึกอย่างประมาณนี้
แมนแมน บ่ได้ขายแล้วครับ ขาย ชั้นที่สามนี่กว้างขวางนะครับ น่าจะเป็น บูรณสถานที่สำคัญนะครับ ของนครหลวงเวียงจันทร์ก็คือมี พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือวัดองค์ตื้อ วัดอินแปง หอคำ หรือว่าทำเนียบของประธานาธิบดี หรือว่าประธานประเทศ ในสวนวัฒนธรรมวัดเชียงควน ตลาดมืดแคมของ หอพิพิธภัณฑ์แพลาว แล้วก็พิพิธภัณฑ์ไกรสอนพรหมวิหารนะครับ ประธานไกรสอน แล้วก็อาหารที่ขึ้นชื่อของ ของลาวเขานะครับ นี่คืออาหารลาว มีตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ มี ลาบ มีก้อย มีปิ้งนะครับ ปิ้งไก่ ปิ้งปีกไก่ แล้วก็มีแจ่วปลาแดก กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกนะครับเวลา อันนี้เป็นเผ่าอาข่านะครับ เผ่าบราวบราวระแว มง มงนะครับ กระตู แลนแตน อิวเมียน แล้วก็ลาวนะครับ มันจะมีนี่ขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปที่ สันเทิงอีกนะครับ ที่จะเห็น มุมในนครหลวงเวียงจันทร์ อันนี้มรดกโลกในลาวนะครับ มีเป็นเมืองหลวงพระบางครับ เมืองมรดกโลก แล้วก็นี่คือวัดภูจำปาสัก นี่ทุ่งไหหินนะครับ แคนนะครับ ก็เป็นมรดกโลกของลาวนะครับ แล้วก็ เครื่องปั้นดินเผา เป็นกระต่าสานด้วย ติ๋วหรือว่าไม้ไผ่นะครับ แล้วก็โหระหรือว่าโลหะ ส่วนมากก็เป็นของหลวงพระบางครับ สวยงามมากครับ เราจะพาขึ้นไปข้างบนอีกครับ ขึ้นข้างบนไปอีกนะครับ ต่างประเทศครับ นะครับ แล้วยังจะมีข้างบนตรงนู้นอีกครับ นี่ก็จะ มองเห็นนะครับ ตัวเมืองของนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็ยังสามารถ ตอนนั้น อันนี้จะเป็นลิฟต์หรืออะไรนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนอีก เป็นจุดสูงสุดนะครับ อันนี้ยัง ยังไม่สูงสุด นี่นะครับ นี่นะครับ สูงมากครับ พาขึ้นไปอีกนะครับ ข้างบนนะครับ ที่ที่สูงที่สุด ของประตูชัยนะครับ นี่ที่สูงที่สุด ของประตูชัย สปป.ลาว ไปครับ ห้ามขีดเขียนใส่เด็ดขาดครับ เป็นชั้นหกครับ สาธุ มุมสูงสวยงามมาก อ่า ตอนนี้ อ่า เขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนั้นได้ขึ้นอยู่ แต่ตอนนี้เขา ไม่ให้ขึ้นแล้ว อาจจะแบบพอคนขึ้นไปเยอะหรือกลัวมันหักอะไรสักอย่างนะครับ มาถึงแค่ตรงนี้นะครับ แต่บรรยากาศ โอ้บรรยากาศ โรงแรมอะไร โรงแรมเหมืองแท่งครับตรงนั้น ก็หลายๆโรงแรมนะครับ ที่ลาวนี่เดี๋ยวนี้ โรงแรมเยอะมากครับ โฮเทล เยอะพอสมควรนะครับ หลายโรงแรม ที่เป็นตึกสูง นี่ครับ สำนักงานนายกรัฐมนตรีของลาวนะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพอไว้แค่นี้นะครับ พอดี พามาให้ชมแบบ เรียลไทม์เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าติดตามไว้นะครับว่า ลุงพลคนเวียงจันทร์จะพาทุกท่านไป เที่ยวที่ไหนในประเทศลาวอีกนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ